สวัสดีครับ อยู่กับพ่อบ้าน เล่นเกมอีกแล้วนะครับ Tom and Jerry Chase เกมเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาลุยในโหมดคลาสสิก ผมจะรีวิวเจ้าท็อปซี่นะครับ เจ้าแมวแยกร่าง เดี๋ยวดูการลงสนามจริงว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ผมขอเล่นได้แค่ในโหมดคลาสสิกนะครับ เพราะว่า โหมดจัดอันดับผมคงยังมีบางอาจเข้าไปล่วงล่วงเกินนะครับ เพราะว่ายัง ยังไม่ชินนะครับ ก็ skill เขาจะมี skill แยกร่างนะฮะ แล้วก็เป่าฟองสบู่นะครับ แล้วก็เวลา up level เต็มก็จะมี ลบ ลบ debuff ของหนู ลบ buff ของหนูนะครับ แล้วก็ทำให้กรงเล็บเราตีเร็วขึ้นนะฮะ ประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ ท็อปซี่ครับ ท็อปซี่ตัวตัวนี้น่าจะ เก้าพัน กว่านะครับ เก้าพัน กว่าเหรียญทองนะครับ ค่อนข้าง ผมก็ยังเก็บไม่ถึงนะ พอเก็บแล้วผมก็เปลี่ยน ผมก็ซื้อตัวอื่นนะฮะ <laughs> นี่นะครับ เจ้าท็อปซี่นี่ เจ้าแมวตัวนี้ ก็เป็นเหมือนฟรีให้เล่นฟรีนะครับ มันเหมือนให้เรา test ได้ พี่ๆน้องๆก็สามารถไป test กันได้นะครับ ลองดู แต่แต่อันนี้มาดูก่อนว่าเล่นจริง เล่นจริงจะเป็นยังไง จะถูกใจไหม จะถูกจริตไหม ถ้าถูกจริตก็เก็บซื้อไปได้เช่นเคยนะฮะ สำหรับเจ้าเหมียวท็อปซี่ตัวนี้ ปารอกันสักครู่ดีกว่านะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ มันแยกร่างได้นะครับ มันแยกร่างได้ มันเป่าฟองสบู่ได้ เหมือนเวลาหนูมาติดมันก็จะ เหมือนมันติดอยู่ในนั้นเราก็ตีได้เลยเนาะ ไปดูพร้อมกันนะครับ แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับ บางทีจะเผื่อเจอหนูเก่งก็ตามนั้น <laughs> เจ้าแมวท็อป
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ซี่นะครับ โอเค
A robot mouse is on site.
ว้าว ได้ซ่อนกายเลยนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ เวลาซ่อนกายก็จะมี มีฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่เท้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ การสังเกตการซ่อนกายจะมีฝุ่นที่เท้า ทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะ นี่ครับ ท่าแรกออกมาแล้ว โอ้ แต่ไม่น่าออกมาเลยนะครับ เสียหมด เสียเลยนะครับ โอ้ ลืม
A mouse is on site.
<laughs> ลืมมอง เจ้าท็อปซี่ก็จะจะวิ่งตามเราอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วจะสามารถสลับร่างได้นะครับ มีใครออกมาไหมนะ ไม่มี ไอ
The mice have picked up some cheese.
ไอเจ้าตัวร่างแฝงของเรานะครับ เขาจะ เราจะสามารถกดสลับร่างได้ กดไป ที่ skill อีกครั้ง
The mice have picked up some cheese.
หนึ่งนะครับ
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
แมวตัวนี้น่ารักนะ ครับ
The mice have picked up some cheese.
แมวตัวนี้น่ารักดีนะผมชอบ จ๊ะโอ ยูฮู โอ้ย
The mice have
เนี่ยครับ อีกแมวอีกตัวนึงก็จะไล่เลยครับ กระเป๋าไว้ฟองสบู่เป่าไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็กดอีกครั้งนึงมันก็จะสลับไปครับ ไอเหมียวอีกตัวหนึ่งมันก็จะไล่ มันก็จะไล่หนูอยู่
The mice have picked up some cheese.
โอ้ย แมวจิ้มตูดเรานะครับ
The mice have picked up some cheese.
เอออัดหนูตัวนี้กันก็ได้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเขาเขาก็จะติดติดอย่างเงี้ย อืม เราก็ตีได้ อ้าว อ้าว โดนสองตัวเลยเหรอ โอ้ โลกนะครับ โลกโลก
One wedge of cheese.
โอ้โห ดูเป็นไง
The mice have pushed two wedges of cheese through.
โอ้โห โลกไปหน่อยนะครับ โลกไปหน่อย แอร์อะไรด้วยแอร์
The mice have picked up some cheese.
เป่าไว้ครับ เป่าไว้ อืม เป่าไว้ครับ เนื่องจากตัวนี้เราก็ไม่มีการ์ดด้วยนะครับ ถ้าเรามีการ์ดหรือมีบัตรความรู้ มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ มันก็ช่วยเราได้เยอะ
A mouse has been rescued from the rocket.
เอ้า เขาหลุดนะ ครับ
The mice have pushed three wedges of cheese through.
โอ้ หลุดแบบงงๆ โอ้ย
A mouse has been rescued from the rocket. A mouse has been rescued from the rocket.
ก็ก็เอาเอาทีละตัวก็ได้นะครับ ใจเย็นๆครับ มันได้เปรียบตอนนี้ครับ ให้เขาลกกันไป ให้เขาลกกันไป เราก็ชิคชิคคูคูของเราอย่างนี้ เอาทีละตัว ครับ เก็บทีละตัว
The mice have picked up some cheese.
อันนี้เราก็ดูตรงที่จรวดนะทุกคน ดูตรงจรวด ว่าว่าเราเอาอันไหนไว้บ้างแล้ว เราก็กลับมาให้มันอยู่จุดเดิมนะครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
ให้มันอยู่จุดเดิมนะครับ อืม
A mouse has been dispatched.
เนี่ยมันก็จะไปเลย เพราะว่าชนวนมันถูกจุดไว้เยอะแล้วเนาะ หนูน่ารัก ก็เก่งนะครับ ทีมนี้ก็เก่งนะครับ อาจจะแพ้ ไปด้วย ด้วยไปด้วย เฮ้ย แล้วก็กดสลับ ปุ๊บ แหม หวัดดี เจ้าหนู อะไรอย่างเงี้ยครับ สลับได้ สลับได้ โอ้ย กดไม่โดนเนาะ คนนี้จู๊เก่ง อืม <laughs> โดนเฉยเลย จุกตั้งนาน จุกตั้งนานโดนเฉยเลย
The mice have pushed four wedges of cheese through.
ค่อยๆเก็บครับ ค่อยๆเก็บ แพ้ก็แพ้นะครับ ชนะก็ชนะ อืม อืม ให้เจ้าไม้เขาเฝ้าให้เราด้วย ยังไงถ้าเราเก็บสองตัวมันก็เบากว่านะครับ ค่อยๆเก็บ เป่าฟองไว้ แฟบ เผื่อใครกระโดดมาโดน มาแล้ว มาแล้ว เฮ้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  นี่นี่ โดนสองอันเลยนะครับ เก่งมาก
The mice have picked up some cheese.
เก่ง มาก นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย จุ๊บ ทำไมโดดไม่ขึ้น อึบ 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 ไปเฝ้าตัวนู้นครับ ไปเฝ้าตัวนู้นกัน ไปเฝ้าตัวใกล้หมดกันครับ อย่าเพิ่งปล่อย ไว้ใจไม่ได้อะครับ เฝ้าครับ สายเฝ้าครับ ไม่เฝ้าแพ้ เกมไม่ มันไม่ได้มีกฎว่าห้ามเฝ้าเนาะทุกคนเนาะ ไม่ ว่ากันนะครับ
A mouse has been dispatched.
สเต็ปใครสเต็ปมันนะครับ มาแล้วครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
จู้ฮูอยู่นี่ครับ <laughs> ซ่อนซ่อนซ่อน อีกตัวหนึ่งก็โดนไปแล้วนะครับ เฝ้าตัวนี้ตัวเดียวก็ชนะแล้วนะฮะ เฝ้าไหม เฝ้าไหม เฝ้าไหมหรือบวกเลย เอ้า วุดเหรอ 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 เขากระโดดพลาดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ กระโดดพลาด แล้วก็เลยคว้าไว้โดน อันนี้ซ่อมได้ แป๊บเดียว โอเค อ่า ติดได้นะครับ ก็หลักๆเจ้าเหมียวท็อปซี่จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสัก อีกสักหนึ่งตานะครับ ลองดูว่า มันถูกใจวัยโจอย่างเราไหมนะฮะ เจ้าเหมียวท็อปซี่ถูกใจก็เก็บซื้อเลย เพราะว่า เพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูงนะครับ ใน ระหว่างทางเราอาจจะ
A mouse has been dispatched.
อาจจะซื้อตัวอื่นมาแล้ว นะครับ เพราะผมก็ระหว่างทางผม ผมก็ซื้อหนูมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แมวมันยังน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเล่น เดี๋ยวดูกันอีกสักตานะ ดูกันอีกสักตานะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ กดให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ ได้ไม่เสียเวลา
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ่าโอเคนะครับเราจะเกิดตรงที่มี อี เอ็กซ์ พี นะทุกคน
A robot mouse is on site.
อืม ลูกสาวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ลูกสาวหาอาไม่เจอ ด่านที่เป็นด่านที่กว้างมากๆเลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ยังอยู่ครบนะในแมปสามอัน เดี๋ยวนะ ผมขอจูนแป๊บนึง อ่ะ สองตัวดีกว่า เนี่ยครับ ดูแมปมันดิ ไป วิฮี เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง วิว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  อันนี้มันเป็นสุญญากาศมันลอยได้นะครับ เราจะลอยได้ จิ้ว สวัสดีเจ้าหนู เออ โดดมา โดดมา หนูน่ารัก หนูน่ารัก
A mouse is on site.
โอเคนะครับ ได้สองตัว หวัดดี หวัดดีเพื่อน หวัดดี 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 เฮ้ย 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 นี่แน่ โดดไปจัง ไปครับ ตามกันด่านกว้าง ด่านนี้ กว้างนะครับ
The mice have picked up some cheese.
โอ้ ไม่ค่อยชอบเลย ไม่ชอบจริงๆนะครับ ด่านนี้ ล่องลอยเหลือเกิน ปล่อยเข้าไปครับผม เอ้า เฮ้ย มันโดนอะไรวะ มันโดนอะไรครับทุกคน นะ เสียเวลามากเลย
The mice have pushed one wedge of cheese through.
เสียเวลาจริงๆ จีจีนะ จีจี จีจีเลย โอ้ย สวัสดี
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
ดีครับ โอ้ย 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 ว้า จุก จุก เขาเรียกว่าจุก ตีที่อะไรล่ะเฮ้ย <laughs> มัน โอ้ย มันเล่นยาก เอ้ย มันจับกดยาก อืม โอ้ย ดูดิ ดู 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 เอ่อ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
สายเฝ้าไม่เหงาแน่นอนนะครับ เอ้า ต่อยเราอีก เฝ้าครับ เราจะได้มีเพื่อน หนูเขาจะได้รู้สึกไม่เดียวดายนะครับ เวลามีคนเฝ้าเขา ไม่งั้นเขาจะว้าเหว่นะทุกคน เฝ้าไว้ครับ บงบัฟอะไรเก็บให้หมดเลยนะครับ
The mice have picked up some cheese.
อืม ดักไว้หมดครับ แผนเราทีละตัวทีละตัวใจเย็นๆ
A mouse has been rescued from the rocket.
เฮ้ย หลุดได้ไงอะเธอ อะไรครับเนี่ย อ้าว เจอเฉยเลย เจ้าหนูอว-อวตารของเรามัน โอ้ย ไปไหนละ หาไม่เจอ เดี๋ยวขอโด บก่อนนะครับหาไม่เจอ
A mouse has been dispatched.
โอเค ไปแล้วหนึ่ง โอ้ ได้สปีดมานะครับ ร่างอวตารเราก็จะมีเวลาบอก บอกอยู่นะครับ ไปด้วย เราเป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ย หนูร่างแยกเรามันก็เก่งกันนะครับ ต้องสังเกตมุมขวาบนด้วยนะครับทุกคน ถ้า ถ้ามันมีตัวโดนเราก็อย่าลืมสลับร่างไป กดที่ skill ซ้ำอีกครั้งคือการสลับร่างนะครับ เราก็จะ เราก็จะไปเจอ <laughs> เจอเป้าหมายของเราง่ายขึ้น เออ มันก็ดีนะ มันก็ดีนะ สมราคานะ อ้าว พี่หนู หวัดดี โอ้ย โอ้ย ขอตีทีนึงนะ
The mice have pushed three wedges of cheese through.
อืม ไม่โดนว่ะ อ้าว อืม อ่ะ สองตัวเลย จะได้ตีอีกที ตีดิ อืม ตีตีตี โอเคนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ได้ไม่เหงา เอาตัวนี้กันครับ เอาตัวนี้กัน เอา เหยียบเองอีก โถ่ เนี่ยครับ เราก็ เป่าดักหน้าไว้มันก็ลอยลอยไป
A mouse has been dispatched.
ถ้าฟุกโดนหนูหายตัวก็ ก็เอา
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้ย พูดเยอะไปหน่อยนะครับ โอ้ กลับมาตีเรา ทำไมมึงนายโหดอย่างเงี้ย ทำไมถึงไม่หนีอ่ะทำไมถึงมั่นใจอ่ะ
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้เขามีเขามีไอ้นี่ ตีผมอีกแล้ว เจ๋งนะครับเจ๋ง ไม่รู้โดนอะไรนะฮะ ตัวไหนก็ไม่สำคัญนะครับเรา
A mouse has been rescued from the rocket.
เขาขึ้นไปโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ จ้าลูกจ้าลูก ขอบคุณค่ะ
Mouse has been dispatched.
โทรศัพท์อีหยัง อ๋อ หากสั่งเยอะมีราคาส่งไหมคะ โอเคนะครับสำหรับเจ้าท็อปซี่นี่ก็เป็นที่ถูกใจไหม พี่ๆน้องๆก็ลองพิจารณากันด้วยตัวเองนะครับ ลองเล่นดูก่อนนะครับ เพราะมันมีให้เล่นฟรีแต่ละตัวก็ลองไปเล่นดูก่อน ถูกใจก็ค่อยซื้อนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร นี่เลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับสำหรับเจ้าท็อปซี่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ มากดดูกันได้มาการสอนก็มีนะครับ เอามา test กันก่อนได้ถูกใจค่อยลุยนะฮะ เยอะเหมือนกันนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับ กับเพชร เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วแต่คนจะเลือกซื้อนะครับ สวัสดีครับ